สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับนุชเป็นประจำนะคะ ในรายการจุดสุดยอดค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เป็นจุดสุดยอดยกสองนะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ไม่ได้มาคนเดียว มีพิธีกรผู้สาวสวย น่ารัก เซ็กซี่โลเนะแอปแบลชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะลูกกวางมิลมนค่ะ
อืมนะคะ รายการยกกำลังสองของเราวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าจุดสุดยอดเป็นจุดที่แซ่บกว่าเดิม สุดกว่าเดิม เอ๊ะ เรามีท่านะจริงๆอ่ะ รายการเราอ่ะ
ยังไงคะพี่
รายการจุดสุดยอด
โอ้โห
เอ้ย
ล้วงไปถึงข้างล่าง
จะทะลุขึ้นมาอีกทีหนึ่งจริงๆถ้าแบบว่ารายการเนี่ย
จริงป่ะ
คนทำตามกันแบบติดมาก
จริงป่ะงั้นเอาใหม่จุด
จุด สุด
สุด
ยอด
ยออ๋อ
อ๋อมีมีลิ้นออกมาด้วย เออมีได้ได้ได้ไหมได้ไหมไหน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 ลองสิ
ได้ได้ได้อยู่นะจุด
จุด
สุด
สุดยอด
ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้บ้าจริง
บ้าจริงอะไรนะ
อ่ะแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะ ก็ต่อไปก็เจอเราสองคนเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ก็นุติสินนะคะ แล้วก็น้องลูกกวางนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้แน่นอนนะคะ ที่บอกว่าแซ่บสุดๆจริง ๆ วันนี้หัวข้อของเราก็คือ
เป็นเรื่องของการช่วยตัวเองค่ะ
อ๋อ ทำอะไรนะกวาง
อ้าวก็ช่วยตัวเองไง
ช่วยยังไงอะปกติช่วยด้วยเหรอช่วยยังไง
ช่วยยังไงอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าเนี่ยในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงช่วยตัวเองของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
แย่เลยอ่ะ พี่แบบช่วยไม่เป็นอ่ะ พี่มีคนช่วยตลอดเลยอ่ะ
จริงปะ
เออแสดงว่ายังไม่มีคนช่วยดิ
ยังค่ะยังค่ะเราช่วยตัวเองไปก่อน
ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองเอาล่ะคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะจริงๆการช่วยตัวเองมันมีข้อดี
ค่ะ อืม
ข้อดีของเขาเนี่ยมีหลายข้อเลยทีเดียวสำหรับการช่วยตัวเอง
ค่ะ
ใครๆบอกว่าเฮ้ยทะลึ่งเปล่าอ่ะคุยรายการนะเรื่องช่วยตัวเอง
อืม
แต่จริงๆมันเป็นเรื่องดีนะเอ
ใช่เขาบอกว่าเวลาคุณจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนะคะคุณจะต้องมีการแบบว่าช่วยตัวเองให้เกิดการหลั่งออกไปก่อน
อ ค่ะ คือคือ
หนึ่งรอบ
คือมันเหมาะสำหรับใครรู้ไหมสำหรับผู้ชายที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ล่มปากอ่าวบ้างละ
อ๋อ
เสร็จภารกิจเร็วบ้างละอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่ เออ
เฮ้ยผู้หญิงยังไม่ทัน
กลัวแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเอง
เออผู้หญิงยังไม่ทันจะแบบว่าไปสวรรค์เลยผู้ชายไปก่อน
อือหืออือหือ
หนีไปก่อนน่ะ
คือแบบว่าเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการทำเอ่อหลังหลังก่อนรอบหนึ่งแล้วเพราะว่ายกที่สองเนี่ยเขาว่ากันว่ามันจะอึดแล้วก็ทนมากขึ้นกว่าเดิมน่า
เออ ใช่แล้วก็ไปช่วยตัวเองก่อนสักรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวิธีการนะคะช่วยลดการหลั่งเร็วนะคะหรือ
อืม
sex therapist ทั่วโลกนะคะเขาบอกว่าพบว่าผู้ชายเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการหลั่งเร็ว
อือฮึ
คือบอกว่า สู้ไม่ได้อะตลอดเวลาเออ
ลงไป ลงไปสองทีปึ๊กปึ๊กปึ๊กเสร็จอันนั้นก็ไม่ดีเออฮะ
เออ คืนนี้เขาบอกว่าประโยชน์จากการช่วยตัวเองอย่างที่น้องลูกกวางบอกนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นการปลดปล่อย
อืม
ของตัวเองก่อนนะคะด้วยการ
อ่ะฮะ
เขาเขาบอกว่าควรจะก่อนสักสองชั่วโมงไม่ควรจะแบบว่านัดสาวปุ๊บ
อืม
ไปทำปั๊บวิ่งออกมาเจอสาวบางทีเขาอย่างนี้เรียกปลุกไม่ขึ้นนะเพราะออกไปแล้วอะ
เคยเคย เคยเจอเคยเจอกรณีนีคือคือที่แบบว่าไปแบบว่า
จ้ริงเหรอ
เจอผู้ชายใช่ป่ะคะเออแล้วเสร็จแล้วว่าจะไปมีอะไรกันใช่ไหมเออแล้วก็นั่งรออยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วผู้ชายก็เข้าไปห้องน้ำบอกขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะฮะ อ่า ผมขอไปล้างหน้าก่อนย่าเหรอ
เออแล้วก็ทำการแบบว่า สำเร็จใคร่
ทำไมแล้วเธอรู้ได้ทำไมแอบดูเหรอ
แล้วก็เดินออกมาเลยถามว่า
ทำอะไรมาเออ
ทำอะไรอ่ะ เออแล้วคือเขาไม่รู้หรอว่าห้องน้ำอ่ะมันเป็นกระจก
Oh my god
คือแบบว่าฉันเห็นหมดเลยคือแบบทำไรอ่ะ แล้วฉันนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยรอเธออยู่เนี่ยคือเธอทำอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เออ แล้วเขาบอกว่าไง
คือแบบแล้วเขาก็อึ้งเลยว่าแบบอ้าวห้องน้ำเป็นกระจกอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาเห็น เอาเห็นอะไรอย่างงี้แล้วแล้วแล้วทำต่อปะ
เราก็ทำต่อแต่ว่าอารมณ์มันก็แบบว่าหมดมูดไปแล้วก็เออ
คือผู้หญิงนะมันก็เลยรู้สึกว่าทำไมอ่ะเราอยู่ดีทั้งคนไปทำแต่จริงๆเขาก็มันคือมีเหตุผลเขาว่า
เออ ใช่ใช่ใช่ดังนั้นนะคะคุณคุณผู้ชายถ้าเกิดว่าจะจะเออจะหลั่งแบบนี้เช็คดูให้ดีๆด้วยว่าห้องน้ำของคุณเป็นกระจกหรือเปล่านี่
เออ ต้องไปแอบ เขาบอกให้ทำก่อนสองชั่วโมงเพราะว่าถ้าเกิดในทันทีบางคนเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงพอออกมาอาจจะแบบว่า
ค่ะ น้องชายไม่ตื่นตัว
ไม่ขึ้นกรูกรูกรูเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วเรียกอีกไม่ขึ้นอาจจะแย่ได้
ไม่ขึ้นใช่ไหมอ่าค่ะ ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะยังสามารถที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ อืม สำหรับในผู้ชายใช่ไหม
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นผลการวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะจากประเทศออสเตรเลียค่ะพบว่าผู้ชายที่มีการช่วยตัวเองนะคะมากกว่าห้าครั้งต่อสัปดาห์นะคะเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยลงค่ะเพราะว่าโรคนี้เกิดจากสิ่งที่เป็นพิษไปค้างๆอยู่ในท่อทางเดินปัสสาวะนั่นเองอืม
ค่ะ อืม อืมเอาเนี่ยเห็นไหมเป็นข้อดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อ่ะต่อไปเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะทำให้มันแข็งแรงขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะเขาบอกว่ากล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยในอวัยวะทั่วร่างกายของเรามันก็เริ่มหย่อนยานลงไปใช่ไหมรวมไปถึงกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งชวงเอ่ออุ้งเชิงกรานด้วยนะคะซึ่งการควบคุมการทำงานของอวัยวะเพศเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าการช่วยตัวเองเนี่ยเป็นการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานไปในตัวด้วยจึงช่วยลดโอกาสที่จะเกิดอาการนกเขาไม่ขันนั่นเองอ่า
ค่ะนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของสเปิร์มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพสเปิร์มเต็มเปี่ยม
อ่า รู้สึกคึกรู้สึกคึกเขาบอกว่าสเปิร์มรู้สึกคึก
ใช่ค่ะในทางทฤษฎีนั้นเขาบอกว่าการช่วยตัวเองก่อนสึกจริงจะช่วยขับอสุจิที่ค้างท่อออกไปซึ่งอสุจิชุดนี้คือส่วนปลายจากครั้งที่ค้างอยู่เก่าๆนะคะเออเอาออกมาให้หมดสเปิร์มที่ค้างอยู่นานจะย่อมอ่อนแอค่ะดังนั้นการช่วยตัวเองก็จะช่วยทำให้น้ำอสุจิที่หลั่งออกมามีแต่สเปิร์มสดใหม่ไฟแรงใครที่อยากจะปั๊มลูกก็ต้องมีการแบบว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวชอบคำนี้มากสดใหม่ไฟแรงอ่ะ
สดใหม่ไฟแร งเออ
นี่ดีกว่าค่ะเป็นวิธีการฝึกความอึดชั้นยอดนี
อืม่
อึดอะอึดอึดชอบอะอึด ชอบอะใครที่อึดอะชอบเขาบอกว่าการที่ช่วยตัวเองนะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นการฝึกความอึดเป็นขั้นสุดยอดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคุณสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการกลั้น
ค่ะ
ไม่ให้ถึงจุดสุดยอดของอารมณ์ได้เร็วเกินไปด้วยการกำหนดเวลาในการช่วยตัวเองเออมันกำหนดได้คือสามารถที่จะเพิ่มจำนวนครั้งได้ในการเขย่าอวัยวะเพศอะ
เฮ้ย ค่ะ เขย่า
เขย่าอะ เราไม่มีว่ะ
เขย่า
ไม่มีใครอย่างอื่นได้ปะ
เออ
เอออ่ะ
เราได้แต่โยกไง
ทีนี้นะคะในเรื่องของการ เอ่อการช่วยตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการคลายความเครียดแล้วคลายความวิตกกังวลด้วยนะคะก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยเอออย่างที่น้องกวางบอกแหละคนนั้นอะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ เออ
ไปไปไปปลดปล่อยความเครียด
เออปลดปล่อยความเครียดนะคะแล้วก็มีการช่วยการกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยค่ะนะคะ
<laughs> อ่ะ ค่ะ
เพราะว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนนะคะเอ่อฮอร์โมนชื่อว่าคอร์ติซอล
คอร์ติซอล
นั่นเองนะคะ ออกมาในปริมาณเล็กน้อยโดยปกติแล้วฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาในยามที่ร่างกายรู้สึกเครียดค่ะนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าหากหลั่งออกมาในปริมาณเล็กน้อย เช่น หลังจากการช่วยตัวเองก็จะมีผลในเรื่องของการไปกระตุ้นการทำงานของระบบคุ้มกันของร่างกายนั่นเองค่ะ
อืมนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าช่วยทำให้รู้สึกดีแล้วก็มีความสุข
อืม
เอาแน่นอนดิมีความสุขอยู่แล้วอะช่วยตัวเองบางทีนะ
อืม ใช่
ฟิน ฟินกว่ามีคนช่วยเพราะอะไรรู้มาเพราะการช่วยตัวเองอะเรารู้จุดไง
อ๋อ อืม
เรารู้จุดว่า เนี่ยกำลังจะฟินอ่ะยังไม่อยากจะฟินทำต่อเพื่อความมันอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ไม่รู้นะอันนี้คือผู้ชายเพราะเราไม่เคยเป็นผู้ชายช่วยตัวเอง
อ๋อเอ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 อ อืม ผู้หญิงล่ะผู้หญิงช่วยตัวเองมีป่ะ
แล้วช่วยสิทำ
ช่วยยังไง
ไม่รู้อ่ะ
เอาสายยางมาฉีดหรือเปล่า
ก็เคยนะ
<laughs> ตอนเด็กๆใช่ป่ะ
คือตอนแรกไม่รู้ไงตอนแรกก็เข้าห้องน้ำใช่ป่ะ
เออ
แต่ก่อนเขาก็อาบน้ำก็เป็นตักธรรมดาเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าเป็นฝักบงฝักบัวบ้าเดี๋ยวนี้เคยเห็นป่ะตามโรงแรมอ่ะเขามีแบบว่าเป็นแผงนะจ้าแผง
ใช่ใช่ใช่ เออ อ่าฮะ
shower แม่เจ้าปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อ่าฮะ
หกเจ็ดแปดปุ่มพอเปิดมาพุ่งออกมาอย่างนี้เลยค่ะปุ่มหนึ่งชี้มาตรงนี้ปุ่มหนึ่งชี้มาตรงนี้ปุ่มกลางชี้มาตรงนี้โอ้
ปุ๋ยในชีเข้าหน้าเข้าปากด้วยป่ะ
อ๋อแม่เจ้ายืนอยู่ยืนอยู่ไม่ต้องทำอะไรก็เสร็จปะ
<laughs> นี่เป็นวิธีการช่วยตัวเองของผู้หญิงแต่ของคุณผู้ชายอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนดิขอเมาขอเมานิดนึง
ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้ปุ่มที่ว่ามันปรับระดับได้นะจ๊ะปรับขึ้นปรับลงปรับแล้วมันมีหลายปุ่มมากเลยอะเราสามารถที่จะปรับให้ปุ่มเนี่ยมันพุ่งมาตรงส่วนใดของร่างกายเราก็ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะคือมันเป็นการนวดด้วยนะ
เออ อื ม ค่ะ อ๋อเหรอ
คือน้ำมันก็เหมือนอโรมาถูกปะเวลาปุ่มมันพุ่งมาที่ตัวเรามันก็เหมือนการนวดร่างกายของเราทำให้แบบว่า
อืม ค่ะ
มันผ่อนคลาย
แพงไหมพี่ไอ้เครื่องเนี่ย
อยากซื้อ พูดแล้วเหมือนขายของเหมือนอยากซื้อเลยใช่ไหมไม่แล้วจริงเวลาที่น้ำมันมาโดนสัมผัสกับตัวเราอ่ะมันเหมือนการนวดแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้ระบบเลือดในร่างกายอ่ะมันหมุนเวียนผ่อนคลายถ้าหมุนปุ่มไปที่ตรงนั้นก็ฟิน
อืม
ฟินได้
ฟินได
ฟินฟินเลยทีเดียวอ่ะไปดูได้เฮ้ยมันมีขายจริงอ่ะ
้ ค่ะ
อ่ะแต่สำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ใช่คุณผู้ชาย
ถ้าเกิดว่าไปลองหัดฝึกช่วยตัวเองกันดูแต่ถ้าช่วยไม่เป็นเราก็มีตัวช่วย
อือหือ ถูกต้องนี่เลย
อ่า
วี เอ็ม Plus นั่นเองค่ะจัดสมดุลให้กับชีวิตคู่ของคุณเป็นผลิต่ภัณฑ์เพื่อชีวิตคู่โดยเฉพาะแข็งแกร่งอดทนสมชายขยายเวลาประทับใจไร้กังวลค่ะ
ใช่ ใช อืม เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณผู้ชายโดยตรงนะคะ
ถูกต้อง
รับประทานง่ายๆกล่องหนึ่งมีสองแคปซูลกล่องเล็กๆแบบนี้พกพาสะดวก
ใช่ อือฮึ อ่าอ่าฮะ
ทานก่อนที่จะแบบว่าอืมก็เป็นการดูแลจริงๆดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็เพิ่มความมั่นใจคุณผู้ชายด้วยแต่ว่าถ้าสนใจติดตามกันได้นะคะในรายการของเราค่ะจัดส่งทั่วประเทศ
จัดส่งทั่วประเทศ
รับประกันโดยบริษัทไทยเฮ
ไทยเฮล
ลท์ค่ะ อุ้ยเลิศเอาเวลาหมดแล้วเหรอทำไมเร็วอ่ะ
อะไรอ่ะไม่อ่ะ
ยังไง เพิ่งจะยกแรก
อะไรอ
เฮ้ยเรามียกเรื่อยๆหลายๆยกเรามีหลายๆยกถ้าคุณอยากจะมีหลายยกนะคะคุณผู้ชม
โอเค
วี เอ็ม พลัสจัดให้คุณได้หลายยกแต่วันนี้จุดสุดยอดยกสองนะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะนุกกับลูกกวางต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่นะคะในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ